ONE Fight Night 30 มหาศึกยักษ์ชนยักษ์ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพบกับผมอีกแล้วกับการวิเคราะห์มวย ONE นะครับผมและคลิปนี้เป็น ONE Fight Night ที่ 30 นะครับเช่นเดิมเช่นเคยผมก็จะเอาคู่มวยกติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งนะซะส่วนใหญ่ที่ผมชอบมาวิเคราะห์ให้กันฟังและ ONE Fight Night 30 นั้นจะเป็นคู่ไหนบ้างที่ผมชื่นชอบไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับเป็นทางด้านทองพูน PK แสนชัยพบกับเอลเมดี้เอลจาบารี ไปกันที่ทองพูนก่อนเลยนะครับผมนักชกไทยวัย 27 ปีฉายาเจ้าโล้นทองคำนั่นแหละแต่ช่วงนี้เป็นรองทรงแล้วนะฮะไม่โล้นแล้วทองพูนเนี่ยตั้งแต่ได้สัญญามาก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะครับผมชนะบ้างแพ้บ้างประปรายกันไปจุดเด่นเราก็รู้ดีกันอยู่แล้วครับว่าเป็นมวยหมัดเดินบู๊เดินต่อยแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนสไตล์ตัวเองไม่เหมือนกันสักไฟต์นะครับบางไฟต์ก็มามวยฝีมือบางไฟต์ก็กลับมาเป็นมวยบู๊ดุดันมันก็เลยทำให้ฟอร์มของทองพูนดูไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับแต่ไฟต์ล่าสุดก็สามารถกู้ศรัทธาเอาชนะคะแนนแดเนียลวิลเลียมไปได้นะฮะเป็นการชนะ TKO รู้สึกว่าทองพูนเนี่ยบอกว่าจะกลับมาเป็นมวยบู๊ดุดันตามเดิมละไม่เป็นและมวยฝีมือเล่นฝีมือเนี่ยแต่ความเป็นมวยบู๊ดุดันของทองพูนเนี่ยก็น่าเปิดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมโดนอาวุธคู่ต่อสู้ก็มีสิทธิ์ร่วงได้เหมือนกันก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าเขาจะยังคงความร้อนแรงชนะต่อเนื่องได้หรือเปล่าก็ต้องมารอชมกันแหละครับ ข้ามไปทางด้านเอลเมดี้เอลจาบารีถ้าใครคิดไม่ออกคนนี้เขาคือน้องชายของซากาเรียเอลจามารีนะฮะนี่จะเป็นการมาต่อยไฟต์แรกในรายการ ONE นะครับเอลเมดี้เนี่ยผมว่าฟอร์มดีกว่าผู้พี่เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นการออกอาวุธไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายความฟิตความเร็วเนี่ยดีกว่าพี่เยอะเพราะว่าพี่ก็โรยราไปพอสมควรละและจุดเด่นของเอลเมดี้เนี่ยก็คือพลังหมัดนั่นแหละครับผมหมัดซ้ายและขวาไม่ว่าจะเป็นการตัดลำตัวหรือขึ้นบนเนี่ยออกได้หนักหน่วงและรวดเร็วมากๆที่สำคัญมีใจปิดเกมมีวินาทีทองนะจังหวะที่คิดว่าจะปิดเกมได้เนี่ยจะเดินบู๊เดินใส่คู่ต่อสู้เลยเดี๋ยวผมจะหาคลิปหาฟอร์มให้ดูสักเล็กน้อยนะครับผมมันจะได้เห็นภาพไปด้วยเพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นเขามาต่อยในรายการ ONE มวยนวมเล็กแต่ผมคิดว่าจากที่เป็นคนที่หมัดหนักอยู่แล้วทรงดีอยู่แล้วออกอาวุธได้สวยงามอยู่แล้วมาใส่นวมเล็กเนี่ยหมัดมันน่าจะแรงขึ้นไปอีกนะฮะก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าการเปิดตัวไฟต์แรกในรายการ ONE เนี่ยจะสวยหรูหรือเปล่าเพราะผู้พี่ของเขานั้นสามารถเอาชนะทองพูนไปได้รอชมกันครับ คู่นี้ครับทองพูนกับเอลเมดี้ผมว่าค่อนข้างที่จะ 50-50% เลยนะทองพูนเนี่ยถ้ากลับมาเป็นสไตล์บู๊ดุดันแบบเดิมเนี่ยก็ได้ลุ้นนับลุ้นน็อกครับผมส่วนเอลเมดี้เนี่ยหมัดโหดหมัดอันตรายอยู่แล้วร่างกายก็ดีมากๆก็ได้ลุ้นเหมือนกันโดยเฉพาะหมัดตัดลำตัวของเอลเมดี้เพราะว่าทองพูนก็ไม่ใช่คนที่ระบบการป้องกันตัวดีอะไรนะฮะเนื่องจากเป็นมวยบู๊หน้าค่อนข้างที่จะเปิดท้องค่อนข้างที่จะเปิดถ้าโดนหนักๆไปก็มีสิทธิ์ท้องแตกนะฮะ บอกได้เลยว่าได้ลุ้นนับลุ้นน็อกแน่นอนคู่นี้ และท้ายที่สุดถึงแม้ว่าค่าย PK จะมาแรงเหลือเกินในช่วงนี้ แต่ผมค่อนข้างชื่นชอบไปทางด้านเด็กใหม่อย่างเอลเมดี้เอลจามารีนะครับผมชอบความหมัดหนักหมัดแรงร่างกายที่ดีมากๆ ต่อยค่อนข้างที่จะรัดกุมและมีวินาทีทองใจปิดเกมดีมากๆ ผมว่าอาจจะเป็นการเปิดตัวที่สวยหรูว่าเป็นได้ เพราะผู้พี่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถชนะทองพูนได้ ผู้น้องก็คงไม่อยากจะน้อยหน้าผู้พี่แน่นอน แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในไฟต์นี้ ผมคิดว่าน่าจะไม่ครบยกกันนะฮะ ไม่ทองพูนร่วงก็เอลเมดี้ร่วงแหละ รอดูกันได้เลยว่าจะเป็นอย่างไร มากันที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นทางด้านจอร์จ จาวิส พบกับมูซินซาฟี เริ่มกันที่จอร์จ G Unit จาวิสก่อนเลยนะครับผมนักชกวัย 24 ปีจากสหราชอาณาจักร นี่ก็คือหนึ่งตัวตึงจากฝั่งอังกฤษเลยนะครับ จอร์จ จาวิสเนี่ยเพิ่งได้สัญญามาหยกๆเลย ตอนแรกยังไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาประกาศบนเวทีว่า โอ้โห ผมชนะนักชกสัญญามา 2 คน ผมอยากได้สัญญามากอะไรประมาณนี้ ท้ายที่สุดบอสชาตรีก็ให้ย้อนหลังนะครับ สุดยอดมากๆ จอร์จ จาวิสเนี่ยเป็นคนที่ โอ้โห สเต็ป footwork สไตล์เดียวกันกับแฮกเกอร์ตี้นั่นแหละครับ ทรงคล้ายๆกันเลย เพียงแต่ว่าเป็นนักชกที่รุ่นใหญ่กว่าแค่นั้นแหละ แต่ว่าสเต็ปการเข้าออกการต่อยหมัดเนี่ยน่ากลัวมากๆ หมัดออกได้เป็นชุดนะครับ 3-4 หมัด 5 หมัดออกได้หมด และที่สำคัญออกได้ค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับผม ส่วนอาวุธอื่นๆเนี่ยก็มีเตะนะฮะ เตะได้ค่อนข้างดี มีศอก มีศอกกลับ มีครบ อาจจะเข่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละจอร์จ จาวิสน่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่า perfect เลยสำหรับนักชกวัย 24 ปีรายนี้ ยังไม่เห็นอะไรที่ต้องติเลยนะครับผม ต่อย 3 ยกเนี่ยเรี่ยวแรงแทบไม่มีตกเลย ออกอาวุธได้ต่อเนื่อง สภาพร่างกายค่อนข้างที่จะดีมากๆครับ ก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าไฟต์แรกในการเปิดตัวสัญญาของจอร์จ จาวิส เขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะฮะ ข้ามฝั่งไปทางด้านมูซีน The Assassin ซาฟีนักชกสเปนโมร็อกโกวัย 27 ปีนะครับ เปิดตัวในรายการมาต่อยมา 2 ไฟต์เนี่ย ยังไม่พบกับชัยชนะเลยนะครับผม แพ้คะแนน 1 แพ้น็อกเอาท์1แต่ว่าโดยรวมของมูซินซาฟีเนี่ยคือเป็นคนที่อาวุธครบเครื่องนะฮะ มีความสูงยาวแขนขายาวช่วงชกค่อนข้างที่จะยาว ออกเข่าได้ดีออกหมัดได้ดี เป็นคนที่ออกอาวุธได้ดีทุกลูกนั่นแหละครับ แต่ว่าจุดอ่อนใหญ่ๆของมูซินซาฟีเลยเนี่ยหน้าค่อนข้างที่จะเปิดนะฮะ ในหลายๆจังหวะที่เดินบูดุดันทำหน้าตาขึงขังใส่คู่ต่อสู้เนี่ย โอ้โห จังหวะนั้นแหละหน้าเปิดมากๆ ไฟล่าสุดที่ต่อยก็ไปทำหน้าตาขึงขังผายมือให้กับดิมิทรีเมนซิคอฟนั่นแหละฮะ โดนต่อยร่วงเลย ผมว่าถ้าแก้จุดนี้ได้มูซีนซาฟีเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ากลัวมากๆนะครับ เพราะว่าสูงยาวและใช้เข่าได้ดี ล็อกคอตีเข่าเนี่ยอันตรายมากๆ ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟท์ที่ 3 ของมูซินซาฟี เขาจะสามารถหาชัยชนะเจอหรือเปล่านะครับ และในคู่นี้ครับระหว่างจอร์จกับมูซีนอาวุธมวยพอกันครับความสูงยาวเนี่ยมูซีนซาฟีจะสูงยาวกว่านะมีทั้งความสูงยาวกว่าและช่วงชกน่าจะยาวกว่าด้วยซ้ำแต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมชอบจอร์จจาวิทนะครับผมเรียกได้ว่าครบเครื่องเลยละกันถึงแม้ว่าจะตีเข่าไม่ค่อยดีเหมือนมูซีนซาฟีแต่ว่าการต่อยเนี่ยค่อนข้างรัดกุมออกอาวุธได้แม่นยำคมกริบสิ่งที่ทำให้ผมไม่เลือกมูซีนซาฟีหลักๆเลยคือระบบการป้องกันตัวนี่แหละครับผมเป็นมวยดุดันที่น่ากลัวนะทำหน้าตาขึงขังแต่ว่าหน้าเปิดตลอดแบบนี้ก็ไม่ไหวจอร์จจาวิทยิ่งหมัดคมๆอยู่คู่นี้ก็ใครโดนใครร่วงนั่นแหละครับผมอาวุธหนักกันทั้งคู่และผมคิดว่าถ้าจอร์จจาวิทสามารถชนะไฟต์นี้ได้เนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่จะได้ขึ้นไปชิงแชมป์ในรุ่นนี้เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะหาคนมาสู้กับรีเกียนเออร์เซลก็ได้ค่อนข้างยากนะฮะถ้าจอร์จจาวิททำได้ในไฟต์นี้เขาก็น่าจะเป็นตัวเต็งนั่นแหละครับผมเพราะว่าฟอร์มดีมากๆการต่อยดีมากๆก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟต์นี้จะจบแบบไหนนะครับแต่ผมว่าจอร์จจาวิทน่าจะผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ชนะคะแนนก็ชนะน็อกนั่นแหละแต่ผมมองว่าเอียงไปทางด้านชนะน็อกมากกว่านะฮะ รอชมรอเชียร์กันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านเสกสรรอขวัญเมืองพบกับเอซาเทนพาวเริ่มที่เสกสรรก่อนเลยนะครับผมนักชกไทยวัย36 ปีบังสันเนี่ยเรารู้สไตล์กันดีอยู่แล้วครับผมแทบจะเป็นคนที่สู้ไม่ถอยเลยนะครับผมยิ่งโดนต่อยยิ่งแรงยิ่งมากยกยิ่งบี้ยิ่งบดนะครับบังสันเนี่ยอาวุธมันอาจไม่ได้สวยงามและหมัดเท้าเข่าศอกที่ออกไปแต่ว่าไอ้ความเดินบี้เดินบทของบังสันนี่แหละมันคือความน่ากลัวสมฉายาของเขาคนไม่ยอมคนนั่นแหละฮะถ้าไม่โดนหนักจริงๆก็ยากครับที่จะเอาบังสันลงและที่สำคัญระบบการฟิตซ้อมของบังสันเนี่ยผมว่าดีมากๆนะเป็นคนที่ดูแลสภาพร่างกายและความฟิตตัวเองได้ดีมากๆอาวุธมวยมีครบอยู่แล้วครับผมไม่ต้องเป็นห่วงอยู่ที่ว่าทรงมวยจะมาแนวไหนแค่นั้นแหละเพราะว่าเราเห็นในระยะหลังเนี่ยบังสันเนี่ยออกอาวุธได้เป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่ท้ายที่สุดก็หัวชนเดินบี้เดินบทเหมือนเดิมนะครับผมยิ่งโดนอาวุธก็ยิ่งแรงไฟล่าสุดเจอกับซอลินอูฝาแฝดตัวเองก็สามารถเอาชนะคะแนนเอกฉันท์มาได้นะก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับบังสันรอชมกันครับ ข้ามฝั่งมาทางด้านเอซ่า The American Ninja เทนพาวนักชกสหรัฐอเมริกาวัย 35 ปีนะครับผมเอซาเทนพาวนี่เป็นมวยจังหวะนะฮะรอจังหวะออกอาวุธได้แม่นยำมากออกหมัดได้คมกริบมีจังหวะฟันศอกมีจังหวะศอกกลับสเต็ปค่อนข้างที่จะดีเลยในการเข้าออกอาจจะไม่ใช่มวยที่บู๊ดุดันไม่ใช่มวยที่บ้าเลือดเหมือนบังสันนะครับแต่ว่าจังหวะฝีมือเขาเนี่ยดีใช้ได้เลยสำหรับเอซาเทนพาว หนึ่งไฟที่เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้สวยหรูเหลือเกินก็คือการเจอกับแลมโบ้เล็กนะฮะเอซาเทนพาวสามารถใช้จังหวะฝีมือจังหวะออกอาวุธของเขาได้อย่างแม่นยำออกหมัดน็อกใส่แลมโบ้เล็กถึงกับลงไปหงายท้องป่างง่างเลยนะฮะไม่ธรรมดาจริงๆอาวุธอันตรายมากแต่ไฟล่าสุดเจอความหนักของจอห์นลินิเคอร์ไปก็ต้องยอมนะครับผมแพ้น็อกไปแต่โดยรวมแล้วเอซาเทนพาวเนี่ยเป็นนักชกอเมริกาที่ฝีมือดีอีกหนึ่งคนเลยครับก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับเอซาเทนพาว และคู่นี้ครับบังสันกับเอซาเทนพาวความสวยงามของอาวุธในการออกอาวุธเนี่ยต้องมองไปที่เอซาเทนพาวนั่นแหละครับผมมีระบบระเบียบมากกว่าออกได้เป็นจังหวะมีจังหวะดักออกอาวุธได้สวยงามส่วนบังสันเนี่ยก็อย่างที่ว่าไปครับไม่เน้นสวยไม่เน้นทรงครับเน้นอัดอย่างเดียวไม่ว่าจะเจอใครหน้าไหนไม่สนครับคนไม่ยอมคนยิ่งโดนยิ่งแรงคู่นี้ผมมองไม่ออกเลยว่าจะออกใครนะฮะเอซาเทนพาวเนี่ยก็ฝีมือดีเหลือเกินแต่ถ้าโดนอาวุธหนักๆเข้าไปเนี่ยก็ล่วงเหมือนกันบังสันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีทรงเท่าไหร่แต่ว่าก็สู้ตายเหมือนกันอาวุธก็ได้ลุ้นอยู่นะ เพราะฉะนั้นมองยากแบบนี้เชียร์ไปที่คนไม่ยอมคนอย่างบังสันแล้วกันครับเชียร์ไปที่ทีมไทยดีกว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเอซาเทนพาวมาเจอลูกเดินบี้เดินบทของบังสันเนี่ยเขาจะตั้งรับแบบไหนจะสามารถทนความบ้าดีเดือดของบังสันได้หรือเปล่าแต่ถ้าเอซาเทนพาวมาแบบ top form เลยสเต็ปเข้าออกดีๆหาจังหวะออกอาวุธได้แบบสวยงามบังสันก็มีสิทธิ์พ่ายคะแนนสูงมากเหมือนกันก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าเชียร์ไปที่บังสันคนไม่ยอมคนในไฟนี้นะครับรอชมรอเชียร์กันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องพบกับนิโคคาลีโล สิทธิชัย The Killer Kid ศิษย์สองพี่น้องก่อนเลยนะครับผมอายุ 33 ปีแล้วฝีไม้ลายมือพวกเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมเป็นคนที่โลดแล่นอยู่ในวงการมานานแสนนานกรำศึกหนักมาทั่วทุกสารทิศนะฮะอาวุธมวยเนี่ยมีทุกลูกความเก๋าความประสบการณ์มีหมดนะครับกระดูกแข็งโป๊กติดอย่างเดียวก็คืออายุ 33 นั่นแหละฮะถ้าในมวยยุคนี้มันก็อาจจะยังดูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างที่รู้ๆกันครับสิทธิชัยเนี่ยต่อยมาเยอะเหลือเกินร่างกายมันก็กรอบไปตามไฟที่ต่อยนั่นแหละครับผมและฟอร์มล่าสุดเนี่ยเป็นการแพ้คะแนนให้กับชาโดสิงห์มาวินนะครับโดนหมัดนับเข้าไปโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีนั่นแหละครับแต่ว่าสภาพร่างกายความฟิตแบบเนี้ยมันถดถอยหายไปเยอะเลยสำหรับพี่สิทธิชัยก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟต์นี้พี่สิทธิชัยจะทำได้ดีแค่ไหนความเก๋ามีแน่นอนครับแต่เรื่องสภาพร่างกายนี่สิมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลนิดหน่อยรอชมรอเชียร์กันครับ ข้ามฝั่งมาทางด้านนิโค King of the North คาลีโล นักชกสกอตแลนด์วัย 26 ปีนะครับ King of the North หลังจากไฟต์ล่าสุดที่แพ้ TKO ให้กับนาบิลอานานนะฮะ เรียกได้ว่าดับฝันการขึ้นไปชิงแชมป์ของนิโคคาริโลเลย จบไฟต์นั้นนิโคก็ออกมาบอกว่าขอเปลี่ยนรุ่นดีกว่า ขยับรุ่นขึ้นไปเวทน้ำหนักของตัวเองที่น่าจะเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ นั่นก็คือรุ่นเฟเธอร์เวทเราต่างเห็นได้ชัดว่านิโคคาริโลเนี่ยลดน้ำหนักมาต่อยแบนตัมเวทเนี่ยดูตัวใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเลยนะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่น้ำหนักธรรมชาติของนิโคนั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะทำน้ำหนักได้ แต่เจ้าตัวก็ออกมาบอกนะครับว่ามันรู้สึกเหนื่อยมากในการทำน้ำหนักในรุ่นนี้ ก็เลยตัดสินใจขยับรุ่นขึ้นไปดีกว่า ไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกของนิโคในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับอาวุธมวยเนี่ยมีทุกลูกอยู่แล้วนิโคจุดเด่นก็คือหมัดที่หนักที่ทรงพลังเหลือเกิน มีศอกมีเข่ามีเตะมีให้เห็นหมดนะฮะ ถึงแม้ว่าจุดขายของเขาก็คือพลังหมัดที่รุนแรงเหลือเกิน น่าสนใจมากๆครับนิโคคาริโลกับการมาต่อยไฟต์แรกในรุ่นเฟเธอร์เวทก็ต้องมารอดูกันล่ะครับว่าจะเป็นอย่างไรกับน้ำหนักธรรมชาติของเขารอชมกันครับ คู่นี้ครับพี่สิทธิชัยกับนิโคเอาจริงๆจากใจเลยนะครับผมมองมุมไหนผมก็ว่านิโคน่าจะชนะไปได้นะในไฟต์นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาวุธที่หนักแรงสภาพร่างกายที่ดีมากๆตัวใหญ่กำยำถึงแม้ว่าจะขึ้นมาต่อยในรุ่นนี้เป็นครั้งแรกแต่มันคือน้ำหนักที่น่าจะเป็นธรรมชาติที่สุดของเขาอะครับและนิโคเนี่ยถ้าเจอนักมวยตัวไซส์พอๆกันหรือเล็กกว่าเนี่ยเขากดยับเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นต่ออย่างมากเลยพี่สิทธิชัยเนี่ยก็เก่งครับผมถือว่าเป็นระดับตำนานเลยทีเดียวอาวุธครบความเก๋ามีกระดูกแข็งโป๊กแต่อย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับผมสภาพร่างกายกรอบเหลือเกินกล้ำศึกมาหนักความแรงของอาวุธความทนทานเนี่ยน่าจะยากนะครับเมื่อมาต่อกรกับนิโคคาริโลจริงๆผมมองว่าไฟต์นี้อาจถึงน็อกเลยก็ว่าได้นิโคน่าจะกดน็อกนะฮะแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับในรายการ ONE จริงๆคู่นี้ถ้าต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งนะผมยังมองว่าพี่สิทธิชัยมีรูชนะนะครับผมเพราะว่าพี่สิทธิชัยก็ต่อยคิกบ็อกซิ่งมาเยอะมีความเก๋าแต่พอไฟต์นี้เป็นกติกามวยไทยนวมเล็กเปิดนิ้วไอ้หมัดหนักๆของนิโคนี่แหละฮะอันตรายเหลือเกินไฟต์นี้มองมุมไหนก็ต้องเป็นนิโค King of the North คาริโลนั่นแหละฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นการเปิดตัวในรุ่นเฟเธอร์เวทที่สวยหรูของนิโคเลยก็ต้องมารอชมรอเชียร์กันแหละครับว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรเราคนไทยก็เอาใจช่วยพี่สิทธิชัยเหมือนเดิมครับรอชมรอเชียร์กันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นการชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวทระหว่างริเกียนเดอร์เซลพบกับอเล็กซิสนิโคลัสคู่นี้เจอกันมาไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ 3 แล้วนะผมโอ้โห รุ่นใหญ่เนี่ยตัวต่อยมันเยอะครับทุกคนวนกันอยู่แค่นี้แหละเอาอีแค่คู่นี้ก็รอบที่ 3 แล้วอ่ะเป็นการชิงแชมป์กันทั้ง 3 รอบนั่นแหละไฟแรกที่เจอกันระหว่างลิเกียนเออร์เซลกับอเล็กซิสนิโคลัสเนี่ยไฟนั้นเป็นอเล็กซิสชนะคะแนนเอกฉันท์ไปได้นะครับคว้าแชมป์เลยกระชากแชมป์ไปจาก The Immortal เลยนะฮะเพราะว่าในไฟนั้นเนี่ยลิเกียนเออร์เซลเนี่ยดูค่อนข้างมีจังหวะหลวมให้เห็นและอเล็กซิสเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความอดทนสูงมากต่อยตามเกมได้ดีมากๆนะครับจนท้ายที่สุดจังหวะมันเป็นใจได้นับหนึ่งนับพาถึงแชมป์เลยและผ่านไปไม่นานก็เกิดการ rematch กันอีกครั้งนะครับกติกาเดิมคิกบ็อกซิ่งและไฟนี้รีเกียนเออร์เซลมาไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับเดินบู๊เดินชนออกอาวุธต่อเนื่องชนะคะแนนเอกฉันท์อเล็กซิสนิโคลัสไปเลยและรอบนี้รอบที่ 3 ก็ไม่รู้ว่าจะจบอย่างไรเหมือนกันนะครับรีเกียนเออร์เซลเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวตึงเป็นราชาของรุ่นแทบจะหาคนต่อกรไม่ได้เลยก็เพิ่งจะมามีอเล็กซิสนิโคลัสนี่แหละที่ step ตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงที่สมศักดิ์ศรีเหลือเกินเป็นคนที่ step อาวุธดีมากและไฟนี้เป็นไฟที่ 3 ก็ไม่รู้เลยว่าจะจบอย่างไรผมว่ามันอยู่ที่ว่าใครจะเป็นฝ่ายผิดพลาดก่อนนั่นแหละครับเหมือนไฟแรกที่ลิเกียนเออร์เซลไปผิดพลาดโดนนับนั่นแหละถึงแพ้เลยถึงแม้ว่ารูปเกมในไฟแรกที่เจอกันเนี่ยออกอาวุธได้ทีออกอาวุธได้ตามฟอร์มตัวเองแหละลิเกียนถ้ามา top form ทั้ง2คนนะไม่มีข้อผิดพลาดเลยทั้ง2คนผมก็ยังมองว่าลิเกียนเออร์เซลเนี่ยจะป้องกันแชมป์ของเขาไว้ได้นะครับเราต่างรู้ดีกันว่าลิเกียนเออร์เซลเนี่ยดุมากต่อยได้ดุดันเดินบู๊เดินชนออกอาวุธได้น่ากลัวมากๆหานักมวยมาต่อกรกับเขาได้ยากมากๆครับทุกคนแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ 100% ให้ลิเกียนชนะนะฮะเพราะอเล็กซิสนิโคลัสเนี่ยก็ฝีมือดีเหลือเกินคู่นี้ไม่ว่าผลจะจบลงอย่างไรแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือจะกลับไปหาคนที่เคยเป็นแชมป์อย่างอเล็กซิสที่กระชากแชมป์มาจากลีเกียนมันดูงงๆนะ <laughs> ต่อยกันอยู่2คนเนี่ยผมว่าสมศักดิ์ศรีแน่นอนครับแต่ท้ายที่สุดผมเชื่อไปที่ The Immortal ริเกียนเออร์เซลไม่น่าใช่ปัญหาครับน่าจะป้องกันแชมป์ไว้ได้ในไฟต์นี้รอชมรอเชียร์กันครับ มากันที่คู่เอกประจำรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์มวยไทยรุ่นเฮฟวีเวทระหว่างโรมันเคลเคลียพบกับลินดอนโนส เริ่มที่โรมันเคลเคลียก่อนเลยนะครับผมนักชกยูเครนวัย 33 ปีเจ้าของแชมป์2กติกานะครับคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยโรมันเนี่ยเป็นมวยรุ่นใหญ่หนัก100 กว่ากิโลที่รวดเร็วมากๆนะครับสเต็ปการเข้าออกสเต็ปหมัดเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยร่างกายค่อนข้างที่จะสมส่วนมากๆครับผมเราอาจจะเห็นว่ามวยรุ่นใหญ่ส่วนใหญ่เขาไม่อ้วนไปเลยอาจจะสูงยาวผอมแห้งแต่โรมันเนี่ยสมส่วนมากๆมันเลยทำให้การต่อยของเขามันดู smooth ไปหมดครับหมัดอันตรายสุดๆแต่ว่าไฟต์ต่อยค่อนข้างน้อยนะฮะมวยรุ่นใหญ่ในรายการ ONE เนี่ยสักปีนึงอาจจะได้เห็นต่อยสักทีนึงนะฮะโอ้โห และผมว่าเผลอๆไฟต์นี้ก็อาจจะรายการหาคู่ชกให้โรมันนั่นแหละตามสัญญาที่ระบุไว้ เพราะไม่อย่างนั้นมันไม่มีใครมาต่อยด้วยครับ เรื่องฟอร์มก็ไม่น่าเป็นห่วงมากมายครับ การออกอาวุธดีอยู่แล้ว แต่โรมันก็เป็นคนที่โดนแล้วมีอาการเหมือนกันนะ เท่าที่ดูมาแกต่อยมาหลายๆไฟต์เนี่ย ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่แกจะเป็นคนที่ชนะ TKO หรือชนะน็อกคู่ต่อสู้มาได้นะ แต่ถ้าโดนอาวุธก็ร่วงให้เห็นเหมือนกัน ก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในการป้องกันแชมป์มวยไทยในไฟต์นี้โรมันจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ หลังจากห่างหายไปนานเหลือเกิน เพราะไม่มีใครมาต่อยด้วยนะครับ รอชมรอเชียร์กันครับ ส่วนลินดอนโนเนี่ยอายุ 38 ปีนะครับ จากอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรนั่นแหละ ถ้าใครคิดไม่ออกก็คนเดียวกันกับที่อยู่ในทีมแฮกเกอร์ตี้นั่นแหละครับ เวลาแฮกเกอร์ตี้มาเปิดตัวจะต่อยเนี่ยจะมีคนเดินตามหลังมา เขาคือพี่เลี้ยงของแฮกเกอร์ตี้นั่นแหละ เท่าที่ไปหาดูฟอร์มมาเนี่ยแกเพิ่งต่อยไปเมื่อ 5-6 เดือนที่แล้วนี่แหละ เป็นการป้องกันแชมป์ WBC ของแกนั่นแหละ ก็สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้นะ ฟอร์มโดยรวมเนี่ยก็เป็นมวยที่ค่อนข้างเป็นมวยสูงมากในกติกามวยไทยนะครับ ต่อยจะเน้นใช้ฝีมือเป็นหลักเพราะว่าอายุเยอะแล้วครับทุกคน และหุ่นเหินเนี่ยโอ้โหพุงพลุยละ ถ้าจะมาต่อยบูบูก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ และผมก็ไม่ได้รู้ว่าตอนวัยหนุ่มแกจะโหดจะเฟี้ยวจะรวดเร็วปราดเปรียวแค่ไหน รู้แค่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคือช้าเยอะครับผม ไฟนี้ก็ไม่รู้ยังไงนะฮะ ได้มาต่อยกับโรมันเคลเคลียร์เจ้าของแชมป์ ก็ต้องมารอดูกันเลยครับว่าลินดอนโนเนี่ยเขาจะทำได้ดีแค่ไหนกับอายุ 38 ปี รอชมกันครับ คู่นี้ครับโรมันกับลินดอน มองโดยรวมภาพรวมหลาย ๆ อย่างก็ต้องมองไปที่โรมันเคลเคลียร์เจ้าของแชมป์นั่นแหละครับผม ด้วยอายุที่น้อยกว่าร่างกายที่ดีกว่ามากๆ ระบบความฟิตความเร็วการออกอาวุธโรมันเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนลินดอนโนก็อย่างที่พูดไปนะฮะผม อายุ 38 ปี หุ่นก็พุงพลุยไปแล้ว ความเร็วเนี่ยหายไปเยอะ ความหนักหน่วงของอาวุธมันก็น้อยลงไปอะครับผมด้วยอายุที่มากขึ้น และที่สำคัญมากๆอีกจุดหนึ่งคือโรมันเคลเคลียร์เนี่ยสูง 200 เซนนะครับผม 2 เมตรเลย ส่วนลินดอนโนเนี่ยสูงเพียง 180 เซนเท่านั้น โอ้โห มองมุมไหนก็ต้องให้โรมันเคลเคลียร์นั่นแหละครับผมมีดีกว่าทุกอย่างเลย แต่ก็ยังย้ำคำเดิมนะครับ มวย ONE อะไรก็เกิดขึ้นได้ และโรมันเคลเคลียร์เวลาโดนอาวุธก็มีงอมีร่วงให้เห็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถประมาทลินดอนโนได้ ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟต์นี้จะจบลงอย่างไร แต่ผมคิดว่าแชมป์น่าจะยังคงอยู่ที่เดิมอยู่กับโรมันเคลเคลียร์นั่นแหละครับ อยู่ที่ว่าจะชนะคะแนนหรือน็อก และผมก็ค่อนข้างเอียงไปทางชนะน็อกมากกว่าด้วยนะครับในไฟต์นี้ รอชมรอเชียร์กันครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ONE Fight Night ที่ 30 เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คิดว่าคู่ไหนน่าจะเข้าวิน คิดว่านักชกคนไหนน่าจะดีกว่า ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมและเพื่อนๆท่านอื่นได้ และถึงแม้ว่าผลมันจะออกมาเป็นอย่างไร มันก็เป็นแค่กีฬาครับทุกคนเชียร์เพื่อความสนุกเชียร์เพื่อความบันเทิงเท่านั้น โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
When you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you